สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้งานบวชนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ของหมู่บ้านตากลางนะคะ วัดป่าอาเจียงนะคะ วันนี้ วันนี้น้องช้างก็เยอะเลยนะคะ น้องช้างมาเยอะเลย วันนี้หลายเชือกนะคะ วันนี้ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะคุณแม่จ๋าถ้าไม่ชัดก็บอกแม่ความได้นะคะ นี่ค่ะ มาแล้วมาแล้ว ขบวนข้างหลังก็จะเป็นขบวนฟ้อน วิถีวัฒนธรรมนะคะฟ้อนนะคะ ฟ้อนรำอยู่ข้างหลังนะคะ
ทะเบียนเก้าเก้าสองทะเบียนเก้าเก้าสอง เก้าเก้าสอง
ขบวนช้างก็จะเป็นอยู่ขบวนสุดท้ายนะคะ ขบวนข้างหลังนะคะ สวัสดีนะคะแวะมาคอมเมนต์นะคะ พูดคุยทักทายกับแม่ใหญ่ได้เด้อจ้า ภาพไม่ค่อยชัดเลยนะคะ เพราะว่าอากาศก็ร้อนนะคะ คุณแม่ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่ชัดก็บอกได้นะคะ นี่ค่ะ ขบวนข้างหลังก็จะเป็นขบวนนะคะ บวชนาคช้างนะคะ บายศรีสู่ขวัญนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขบวนแห่นาคช้างต่อ ป้ายสีมาแล้ว โอ้พายยอดรักอยู่ข้างหน้าเลยพายยอดรัก ภาพชัดเสียงชัดไหมเนาะใน สวยไหมยายจ๋าขอบพระคุณค่ะภาพชัดไหมคะคุณแม่จ๋า ชัดบ่เนาะจ้าธรรมชัดบอกแม่ยายได้เด้อจ้า เพราะว่ามันฮ้อนจ้าโทรศัพท์มันก็สิเริ่มดับๆนะจ้าสักหน่อย <laughs> นี่ค่ะโอ้ อันนี้ก็จะเป็นแม่นิโคนะคะ ชัดค่ะขอบพระคุณค่ะ นี่ค่ะ ขบวนนี้ก็จะเป็นบวชนาคช้าง โอ้พี่ดาวพี่ดาวอยู่ข้างหน้าเลย กับพี่ยอดทองจุ๊บปอกพลอย อยู่ข้างหน้านะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> รถมาจากไหนมา หมุนเห็นไหม หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน อย่ามาหมุนไว้ นี่ค่ะ โอ้ วันนี้ก็จะเป็นขบวนบวชนางช้างนะคะวันนี้ทองเพชรก็มาด้วยนะคะ ทองเพชรอยู่สงสัยอยู่ข้างหลังนะคะคุณแม่ นะคะ โอ้ ดูค่ะน้องช้างนะคะกินแบบอร่อยมากเลยนะคะ มีแต่เชือกใหญ่ๆเชือกสวยๆเลยนะคะ มีแต่เชือกสวยๆเลยเชือกหล่อๆเลย โอ้เจ๊ไผ่ เจ๊ไผ่รับนาคสองสององค์เลยเจ๊ไผ่นี่สุดยอดเลย ซุ้มเขียวสุดยอดใช่ค่ะซุ้มเขียวสุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะเจ๊ไผ่ค่ะ เจ๊ไผ่รับนาคสององค์เลยเจ๊ไผ่ สุดยอดเลยเจ๊ไผ่น่ะ นู่นทองเพชร ทองเพชรอยู่ฝั่งด้านนู้นค่ะ ทองเพชร พี่ทองเพชรอยู่กับเจ๊ไผ่นะคะ อยู่ติดกันเลยนะคะ เอาใส่แล้วบอก โยนเลยบอก โยนไปทั้งผุนนะให้ทองเพชรนะ นี่ค่ะ วันนี้พ่อบอยพ่อบอยเป็นพนักงานคุมช้าง <laughs> ดูช้างนะคะ พ่อบอยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยมีถุง มีถุงของกินด้วยนะคะ คุณแม่ <laughs> ทองเพชรไหนคะนี่ค่ะ ทองเพชรค่ะ ทองเพชรอยู่ติดกับพ่ออ่อยนะคะ ใส่เสื้อสีเขียวนะคะ คุณแม่ แม่วันใหม่สวัสดีค่ะ เดินอยู่กับเจ๊ไพนะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ อยู่ติดกันเลย นี่ค่ะดูนะคะ โอ้โห เพราะว่าช้างเยอะเลยนับไม่ถ้วนเลย ไม่รู้ว่ากี่เชือกนะคะ คุณแม่ มีแต่เชือกแบบเชือกสวยๆเชือกหล่อๆเลยนะคะ ฝากติดตามช่องทองเพชรด้วยนะคะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยว ไม่ทานก็มีนะคะ <laughs> โอ้ ไปไม่ได้แล้ว นี่ค่ะบุญเหลือบุญเหลือนะคะ บุญเหลือพี่ชายของน้องทองเพชรนะคะ พี่ชายทองเพชร พี่ชายของทองเพชรนะคะ มาด้วยนะคะ ใส่ชุดเหลืองด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ อย่าไปจังมาค่ะมาค่ะ คุณแม่มาค่ะ มาเที่ยวหมู่บ้านช้างได้นะคะ คุณแม่จ๋า มาเที่ยวได้นะคะ ยินดีต้อนรับเลยนะคะ แม่แม่ท่านไหนนะคะ อยากมาเยี่ยมนะคะครอบครัวทองเพชรก็มาเยี่ยมได้นะคะ คุณแม่จ๋า ยินดีต้อนรับเลยนะคะ ผลไม้ก็เยอะเลยนะคะ ผลไม้แม่ เอฟ ซี ของพี่บัวบานนะคะ โอ้เยอะเลย รถของพี่บัวบาน โอ้ยดูชื่น <laughs> ชื่นใจ โอ้ นี่ค่ะ ว้าสองมือสองตีน โอ้ดูนะคะ โอ้ยไม่ยอมเดินเลย แม่จันเพนหอบอย่างเดียวเลย โอ้พี่บัวพี่บัวก็หล่อนะคะ คุณแม่ พี่บัวหล่อมากเลย นี่ค่ะ ว้าชุดสวยๆ อันนี้ก็จะเป็นนาโน นาโนก็จะสวยนะคะ โอ้อันนี้ชุดไม่มีไม่มีชุดนะคะ ชุดชุดหลากสี
เอ๊ะ สิ เฮ้ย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  เจ้าไส้แดงนะครับ
สวัสดีพี่สั้นนะคะ อยากคุยกันมาค่ะมาค่ะ ฮะ อ้าวฝั่งนี้ทำดวงดาว ทำดวงดาว อยู่ข้างหลังเลยกับปูแม่แกนะคะ คุณแม่ อยู่ข้างหลังเลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณไปยังพี่น้องบ้านกุดว่านะครับผมขอบคุณไปยังเจ้าภาพใหญ่เป็นสปอร์ตนะครับ ที่ได้ไว้วางใจพวกเราทีมงานรถแห่ภูไทยเรคคอร์ด มาส่งมอบความสนุกสนานแก่ทุกท่านในวันนี้นะครับ วันนี้รถแห่ภูไทยร่วมกับทีมงานอาจารย์นักดนตรีภูไทยแบนด์ นำทีมโดยอาจารย์จินนี่ภูไทย ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์จินนี่ภูไทยหน่อยครับ
น่าก็ได้ขี่สร้างแล้วเขาน่ะเราห้องไห้
ใช่ล่ะ
นี่เลย
หัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับผมเสียงพิณหวาน
นี่นี่น่ะ ไม่ได้ขี่สร้างเขาเราห้อง ก็ตาสงสารเถอะเพื่อนเถอะ
ๆลายต้นฉบับจากบ้านกุดว่านะครับ
เนาะ วอนั่น คนนั่งเช็ดน้ำตาเลยแม่
ยัง
น่าฉันว่าได้ขี่สร้างกับคนห้องไห้
เอาไปเทข้างใน
นะ
เอาไปเทข้างใน
เอาเอาเอาประธานเด็กขายประธานขายลูกอย่าไปขาย
เอาไปเทข้างใน
ฉันจะลองตามคนวะ ว่าได้ขี่สร้างเนาะ ไป เดี๋ยวแม่ใหญ่ก็จะ ขับรถไปต่อนะคะคุณแม่
วันนี้ร่วมกับศิลปินอีกมากมายนะครับผม
เดี๋ยวขับรถไปต่อ
จากค่ายภูไทยเรคคอร์ด
ถ้าโทรศัพท์แม่ใหญ่สั่นก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะคุณแม่ <laughs> แม่ใหญ่สิขับรถมอเตอร์ไซค์ไปก่อน
สมัยนะครับ
เพราะว่าโทรศัพท์ไม้กันสั่นบ่ได้เอามาจ้าไม้กันสั่นอยู่กับอัน น้องนุ่นไล่ต่อต่ออยู่จ้า
ไทยเรคคอร์ด
แม่ใหญ่ก็เลยต้องไล่อันแอปแดงจ้าอยู่นี่จ้า
จาก จากประเทศ ประเทศไหนก่อน สปปลาว
ปู่ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะปู่เมเกนะคะ <laughs> ปู่เมเกบอกว่ากินอย่างเดียวเลย
ครับผมจากสปป
กินก่อน กินก่อนค่อยไป
และน้องช่อพกานะครับผม
ปู่แม่เกบอกว่าไม่เฝ้าไม่เฝ้าดอก
เข้า
<laughs> ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง
สุดท้ายน้องหยาดคำพรนะครับ
ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งโอ่งเลยนะคะปู่แม่แก
ส่งความสนุกสนานกับทุกท่านนะครับผม ช่วงแรกเขาบอกว่าวอเอลวอเอลไปก่อน
โทรศัพท์สั่นก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อคุณแม่
เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลุงโดนคือบ่เอาหยามาพี่แน่ลุงโดน <laughs> พี่บ่มีหยาเลยลุงโดนนะ แห่ที่ไหนแห่วัดป่าลุงโดนแห่วัดป่าเฉียงจ้า มาเลยหยาบ่มีสั่งสั่งบ่มีหยากินสักโตเลยแม่
วันนี้เขาบอกว่า
มีแต่ผลไม้จ้า
ผู้ใดก่อนยากนะครับ
หยาบ่มีเลย
อาจจะเป็นมากว่ามากกว่า
มาเด้อเอาหญ้ามาเด้อนี่ เบิ่งว่านี่ ผู้บ่าวหนึ่งสาวหนึ่งอยู่ข้างหลังเลยนี่ โอ้ปู่บอกว่าต้องใจเย็นๆ <laughs> ปู่ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง อ่าย่างไว้แน่ย่างไว้แน่ แซวตาโชคแล้วนี่
วันนี้ขาดไม่ได้ครับผม ขอบคุณทีมงานไลฟ์สดนะครับผมจากทางผู้ไทยสตูดิโอนะครับผม วันนี้มีไลฟ์สดนะครับ ใครที่ดู อยู่ทางไลฟ์สดนะครับผมก็ มีทักทายพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดแชร์กดไลค์
ไปไม่ได้แล้วติดรถแล้วรถเยอะ มาพังดวงดาว แขกคุณมีตืด <laughs> พังดวงดาวกินแบบบุฟเฟ่เลยพังดวงดาว พังดวงดาวบอกว่ากินแบบบุฟเฟ่เลย มีรถขนมาด้วย มุนปัญญังแล้ววะทีนี้ ไปทางไหนนี่ห้อง ป้าไปทางไหน นู่นไปจอด นู่นไปจอดทางถึงเรื่อง อ่ะถึงตอนนี้ถึงวัดแล้วนะคะ ไปจอดวันไหนจอดวันนี้แหละสิ้น จอดที่นี่เลย ไปเซ็นหนึ่งบ่ ป้าไปต่ออีกค่ะคุณแม่ เดี๋ยวสิพาไปต่อ มันแบบจังไดดอกทั้งผีมันมองบ่เห็น มันมองไม่เห็นตัวช้างเลย ต้องไปฝั่งนี้ก่อน ภาพจะสั่นๆนะคะ ภาพก็สิสะดุดเด้บัดนี้ มาแล้ว ก็จังว่าเดี๋ยวจะไปไง มาแล้วมาแล้ว
มันงามมากแบบไม่ต้องอาบน้ำงามคือเก่า
สามชั่วโมงเต็มๆครับผมพวกเราทีมงานรถแห่ไทยเรคคอร์ด คืนนี้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่จะร่วมขบวน
พี่บอยพี่บอย อ๋อนี่ไง ไปกันสัน นี่ค่ะ นี่ค่ะภาพชัดเสียงชัดไหมคะคุณแม่มีไมค์กันสั่นมาแล้ว ได้ไมค์กันสั่นมาแล้วนะคะ
ผมให้ ทุกๆคนนะครับ จะร่วม บุญรอบ
สวัสดีนะคะ มาแล้วมาแล้ว โทรศัพท์ใส่ไมค์กันสั่นเลยจ้า มันอยากแบบ ไอ้อันนี้สักหน่อยไหมจ้าบัดนี้
ไปกู้เลยไปกู้เลยแล้วกู้ได้กู้เลย
อืม
ให้ขยับนางรำมาหน่อยอยากนางรำมาเลยอยากนางรำมานางรำมาหน่อย โอ้ดอกนี้ดอกนี้ งั้นขบวนเกียร์ตั้งเลยขบวนเกียร์ตั้งได้ตั้งเลยงั้นไม่ได้แล้วขบวนเกียร์ตั้งเลย ขบวนเกียร์ตั้งเลย
สั่งมันหลายแห้ง
เดี๋ยวไปยืนดูดิ
โบเอาสั่งมาอังกันไว้เนาะ แม่น อ่าตายายเอ้ยขอบคุณประกันปกปักรักษาลูกหลานเด้อ ไอ้สั่งแต่คนพันคนผู้ดูหลานไม่คุณเด้อ ปู่ย่าตายาย แม่น ก็อันกันไว้เนาะ แม่นคือบ่ให้สั่งไปย่างไปก่อนเลย เดี๋ยวแม่ใหญ่ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ คุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย